สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการแชร์ไอเดียของการปรับ ATS ก็คือ Auto Transmission Switch สำหรับไฟ 12 โวลต์นะครับ กรณีที่เรามีแหล่งจ่ายไฟอยู่ 2 ซอส ผมมีแหล่งจ่ายไฟอะแดปเตอร์บ้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับ สมมุติว่าเป็นแบตเตอรี่สำรอง ซึ่งเป็น 12 โวลต์ทั้งคู่นะครับ ไฟมา 12 โวลต์ขาเข้า เข้า 1 เข้า 2 ตัวนี้เป็นไฟหลักไฟแบตนะครับ แล้วผมจะจ่ายออกไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวนี้ผมให้เป็นหลอดไฟนะ หลอดไฟซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสว่างมาก เอาซ่อนไว้ด้านหลัง ตอนนี้ไฟที่จ่ายออกอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ไฟสีเขียวนะครับ มาจากซอสหลักก็คือไฟบ้านแปลงเป็น 12 โวลต์ขาเข้านะครับ แล้วก็จ่ายให้หลอดไฟด้วยความต่างศักย์ 12.1 โวลต์ กรณีที่ไฟบ้านดับนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณว่าผมต้องต่อให้เชื่อมกันหมดก่อนนะ ตัวนี้เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ กรณีที่ไฟบ้านดับนะครับ ตัวนี้ ผมจะถอดตัวนี้ออก แล้วไฟแบตเตอรี่ตัวนี้จะจ่ายแทน เป็นการสลับไปใช้ไฟด้านสีแดงคือด้านแบตเตอรี่นะครับ หลักการก็มีเท่านี้ แต่สังเกตเห็นไหมครับ กรณีที่ผมเสียบไฟบ้านกลับมา ตรงนี้ไฟไม่เป็นไรกระพริบนิดเดียวถือว่าไม่รู้สึกอะไร ไฟต่อเนื่องได้นะครับ แต่กรณีที่ไฟบ้านดับเนี่ย มันมีวูบครับ แบบนี้คือเราเตอร์ reboot แน่ๆ หรือถ้าเป็นกล้องก็ reboot แน่ๆนะครับ เวลาสลับมาตรงนี้ไม่เป็นไร มันนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้สังเกตดูครับ บางทีก็ไม่มีกระพริบเลยนะครับ ผมก็เลยต้องการที่จะชดเชย ไฟที่หายไปแบบนี้ ตอนแรกก็หาซื้อ supercapacitor ตัวนี้นะครับ มาใส่ ผลก็คือไม่รอดครับ supercapacitor เอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ พอใช้ supercapacitor ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ swap นะครับ ผมจะเอาตัวนี้มาเป็นไฟขาเข้า ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้มันพ่วงกันด้านใน ไฟขาเข้าด้านนี้ออกด้านนี้ ฉะนั้นเราเอามาต่ออนุกรมก็ได้นะครับ ผมก็จะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้มาต่ออนุกรมเลย ต่อกั้นไฟนะครับ ขาออกนะ ตัวนี้ จะเป็นการจ่ายไฟให้กับหลอดไฟนะครับ ผมก็จะจ่ายไฟวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาใช้งาน แล้วก็เสียบ ATS เข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ ผมทำแบบนี้เลย ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ work แต่พอลองไปจริงๆมันได้นะครับ แต่จะมีเหตุการณ์นิดหน่อยคือ กรณีที่ ไฟตัวเนี้ยมา มันก็สลับมาเป็นไฟหลักนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะ แต่ว่าพอไฟบ้าน ดับ เขาจะไม่สลับกลับนะครับ เนื่องจากว่าแบตตัวนี้ยังไม่ลดหรือยังลดไม่ถึงระดับ จนกว่าเขาลดลงถึงระดับตัวนี้ที่จะสลับอีกทีนึงนะครับ เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในทันทีจนกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะลดลงนะครับ เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่ตัวนี้ลดลงถึงระดับนะครับ เขาจะสลับไฟจากไฟหลักไปเป็นไฟจากแบตเตอรี่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไฟหายไปจากระบบนะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์ของเราหลอดไฟหรือเราเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ก็ยังมีไฟเลี้ยงตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะไม่ถึง 12 โวลต์ก็ตามนะครับ อย่างตอนนี้แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 11.3 ถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆ ต่ำลงมาประมาณ 10.5 อย่างเงี้ยครับ สมมุตินะ 10.5 เขาก็จะสลับไปเป็นไฟจากแบตเตอรี่ต่อนะครับทำให้ระบบก็ยังเดินอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่มีความผิดปกติอะไรเลย กับการเอาแบตมาพ่วงนะครับ เขาจะมีการชดเชย มีการเฉลี่ยไฟของเขาเอง ถ้าเกิดไฟแบตเตอรี่ตัวนี้สูงกว่า เขาก็จะมีการโยกย้ายกลับมาหาตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดไฟแบตเตอรี่ตัวนี้สูงกว่า เขาก็จะมีการถ่ายเทมาให้ตัวนี้ เป็นเรื่องปกติ นะครับ ให้เขาจัดการเอง ผมทำแบบนี้แล้ว work ดี แล้วก็มีการนำไปทำกับโซลาร์เซลล์ทดสอบแล้วด้วยนะครับ ผมเอาวิธีนี้มาประยุกต์ใช้กับโซลาร์เซลล์ที่ติดเอาไว้นะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ไม่มีแดด ไม่ชาร์จนะครับ สังเกตดูโวลต์ไม่ถึง 18 โวลต์ เหลือ 16 กว่าเองก็กำลังจะมีไฟนะครับ ลองปิดแล้วก็มาดูที่นี่ครับ ฝั่งนี้จะสังเกตเห็นว่ามีไฟแดงขึ้นนะครับ ผมสลับนิดหน่อย ไฟแดงคือไฟจากอะแดปเตอร์บ้าน 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟเขียวจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ คือผมสลับด้านกันนะครับ ให้ไฟ main มาจากโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ ไฟสีเขียวปิดนะครับ สังเกตดูผมมีการเชื่อมต่อแบตที่เป็นฉลากเหลืองนะครับ ใส่แล้วก็ฝั่งขาออกตรงเนี้ยผมมีการเอาตัววัดโวลต์ไปใส่ด้วย เพื่อดูว่าโวลต์คอมแบตตัวที่เอามาใส่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 11.6 แล้วก็ได้รับการชาร์จมาจากอะแดปเตอร์บ้านนะครับ ซึ่งเป็นไฟสีแดงขึ้นนะ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ด้านหลังตัวนี้ที่เป็นแถบสีเหลืองน้ำเงินนะครับ เป็นแบตเตอรี่สำรองที่ผมเอามากั้น โวลต์ตกคร่อมอยู่ที่ 11.6 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะเนี่ยครับผมพ่วงกันเยอะแบบนี้เลย เขาก็จะจัดการกันเองแชร์แบตเตอรี่ระหว่างแบตเตอรี่ตัวด้านหลังที่เป็นแถบเหลืองกับแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์นะครับ สังเกตดูตอนนี้ผมเปิดแล้วนะ ความต่างศักย์ขึ้นมาเป็น 10.5 นะครับ ส่วนหนึ่งคือ ตอนนี้ไฟเริ่มจะมาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สลับไปใช้โซลาร์เซลล์นะ ไฟยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เข้าใจว่าแบตเตอรี่ที่เห็นเป็น 11.6 โวลต์เนี่ยมาจากไฟบ้านชาร์จเข้านะครับ แต่ต้องรอสักพักหนึ่ง พอเวลาผ่านไปสักพักนะครับ สังเกตดูไฟของโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเป็น 10.1 นะครับ เข้าใจว่าเขาเริ่มสลับมา สังเกตดูไฟเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวแล้วครับ สีเขียวนี่คือโซลาร์เซลล์สามารถที่จะชาร์จเข้ามาได้แล้วนะครับ มีการสลับไป ไฟสีแดงไม่ติด ไฟสีเขียวติด แสดงว่าโซลาร์เซลล์ เป็นคนที่จ่ายไฟให้กับวงจรนี้ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ สังเกตดูโวลต์ตกคร่อมลงมาจาก 11.6 มาเป็น 11.1 ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังฉลากเหลืองเนี่ยมีการจ่ายไฟย้อนกลับไปหาโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ก็จะรับไฟตรงนี้ไปพร้อมกับรับจากแผงโซลาร์เซลล์ด้วย แบตเตอรี่ในโซลาร์เซลล์ก็จะมีการแชร์ประจุจากแบตเตอรี่ก้อนสีเหลืองนี้ไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดด้วยซ้ำนะ แดดไม่มีโซลาร์เซลล์ไม่ได้ผลิตไฟนะครับ อาจจะรับไฟเบาๆนะครับ ซึ่งก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอมาดูที่ตัว แบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์เนี่ยมีประจุเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จาก 10 เป็น 10.1 ซึ่งหมายความว่ามีการรับไฟมาจากแบตเตอรี่ก้อนสีเหลืองเมื่อสักครู่นะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลองสังเกตดูแบตเตอรี่ก้อนสีเหลืองก็จะมีโวลเตจที่ลดลงนะครับ ลองสังเกตอีกรอบเหลือ 10.2 ครับ ผ่านมาพักใหญ่ เหมือนกับว่าประจุของแบตเตอรี่ก้อนเนี่ยที่โวลต์ตกคร่อมโชว์อยู่ มีการแชร์ไปหา โซลาร์เซลล์นะครับ มีการชาร์จย้อนกลับนั่นเอง ตอนนี้โซลาร์เซลล์ก็เป็น 10.5 โวลต์ ซึ่งไม่เป็นไร การกระทำแบบนี้ดูเหมือนว่าเป็นการแชร์ประจุของระบบแบตเตอรี่ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็โอเคนะ เขาออกแบบมาประมาณนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้มีการแชร์ประจุระหว่างแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ก้อนสีเหลืองเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่บ้านนะครับ ปล่อยมาสักพักหนึ่งสังเกตดูเหลือแค่ 10.0 แล้วครับ ไฟสีเขียวก็ทำงานอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาจัดการประจุของเขาเอง ไฟตกคร่อมก็เหลือแค่ 10.0 นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วไม่มีแดดเลย ก็ถือว่าไฟเกลี่ยกันเองนะครับ ไม่เป็นไรสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าไฟไม่พอจนไฟหมดเนี่ย เขาก็จะสลับไปใช้ไฟจากไฟบ้าน แล้วก็ชาร์จแบตก้อนสีเหลืองตามปกตินะครับ ตอนนี้ก็มีไฟเบาๆมาจากแผงโซลาร์เซลล์ ชาร์จอยู่เล็กน้อยนะครับ เป็นแสงเฉยๆนะ พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ไม่ขึ้นไม่ลดนะครับ เนื่องจากว่า 10.5 โวลต์เนี่ยเขาเป็นไฟจากแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาอยู่ไปแบบนี้ จนกว่าแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์รวมทั้งแบตเตอรี่ก้อนสีเหลืองหมดนะครับ ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ถูกชาร์จด้วยแดดอ่อนๆ ขึ้นมาเป็น 11.3 โวลต์แล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์มากกว่าแบตเตอรี่ของก้อนสีเหลืองนะครับ ปกติแล้วก็จะมีการแชร์ไปอย่างก้อนสีเหลือง เดี๋ยวลองดูก้อนสีเหลืองก็ขึ้นมาเป็น 10.9 นะครับ 10.9 พร้อมทั้งแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ก็ยังอยู่ หมายความว่าเขาก็จะสามารถสำรองไฟได้อีกยาวเลยนะครับ จนกว่าจะสลับไปใช้ไฟบ้าน เขาจะวนไปอยู่แบบนี้ โดยที่ไฟของกล้องก็ไม่ดับครับ วนไปได้ดีมากๆ ผมลองทดสอบแล้วก็ถือว่าโอเคนะ เป็นไอเดียการประยุกต์ใช้กับแบต 12 โวลต์นะครับ ยืนยันว่าระบบแบต 12 โวลต์เท่านั้นนะครับ